สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ชาวสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะคะ วันนี้นำทีมโดยท่านนายกขวัญจิตค่ะ
ขวัญจิตศรีประจัน
ใช่ค่ะคุณแม่นะคะต้องอยู่ที่บ้านค่ะไม่ได้มา
ค่ะ
ส่งลูกสาวมานะคะ
ค่ะ
คุณพี่สมหญิงศรีประจันค่ะ
สวัสดีมากๆค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวอีกท่านเดี๋ยวรอพบนะคะ ท่านอุปนายกสมาคมนะคะ
ครับผม
ท่านรองศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
อ่ะค่ะ
เริ่มกันก่อนเลย เอาเป็นแบบช้าๆ ฟังเพราะๆก่อน
ดีค่ะ
เพราะหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมร้องเอง
ได้ค่ะคุณ
เป็นเพลงพวงมาลัยก่อน
เป็นคนแต่งเองด้วย
จำคนอื่นเขามาแต่ง
อ๋อโอเค เอาเลยไหมคะ
ครับผม ละเหยลอยลอง เสนอสนองพระกรุณา
ละเหยลอยละล่องเสนอสนองพระกรุณา
เฉลิมพร ฉลองพัดกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระชนมายุ ลุ70เลิศเลอลิบ พระพันษา พวงเอ๋ยพวงพกา พวงเอ๋ยพวงพกาขอวันทา พระ เอ๋ย
พวงเอ๋ยพวงปากกา ขอวันทาพระ เอ๋ยพวงเอ๋ยพวงเอ๋ยพวงปากกา ขอวันทา พระเอ๋ย
ละเหยบูชิต พระวิศิษฏศิลปิน
ละเหยบูชินพระวิสิตศิลปิน
ทั้งดนตรี คีตการพร้อมชำนาญการกวินทรงประพันธ์รังสรรค์เพลงทรงบรรเลงพาดพิน พวงเอ๋ยอินทนิน เอกองค์ศิลปินไทยเอ่ย
พวงเอ๋ยอินทนินเอกองค์ศิลปินไทยเอ๋ยพวงเอ๋ยพวงเอ๋ยอินทนินเอกองค์ศิลปินไทยเอ๋ย
โอ้หอนตั้งแต่หัวค่ำเลยเหรอคะ
ก็หึม ครับผม
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
สองคำเป็นสองลงแล้วเป็นเพลงพวงมาลัยไปแล้ว
จ้า
ค่ะ
ทีนี้เรามาในนามสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทย
แน่นอนค่ะ
ครับผม
เพื่อ เฉลิมฉลองครบ 70 พรรษาของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเพลงอะไรที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
นึกถึงอะไรกันบ้าง
โอ้ยอันดับแรกเลยค่ะ
ครับผม
เพลงส้มตำ
อ่า
ส้มตำ
ใช่ค่ะ
ส้มตำ
เป็นเพลงที่ดังฮิตแล้วก็
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงกรมสมเด็จพระเทพเมื่อไหร่จะต้องเป็นเพลงนี้
เพลงนี้ในอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มันคือการเอาสูตรของอาหารไปใส่ในเพลง
ค่ะ
ใช
ใช่
ลูกทุ่ง
ค่ะ
่
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เราเป็นเพลงพื้นบ้าน
ค่ะ
เราก็อยากจะเอาสูตรอาหารไปใส่ในเพลงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
ได้รับแรงบันดาลใจมา
ได้สิ
อ๋
โอ้ยดีจัง
ได้ค่ะ
อ
ทีนี้เราก็
เลย
เอาสูตรอาหารอะไรใส่ดี
อ่าอ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่า
ก็ไปเปิดหนังสือ
ค่ะ
ครัววังสะปทุม
อ๋อ
โอ
อ๋อ้
ยได้ไหมคะได้สูตรมาไหม
มีสูตรอาหารพระราชทานอยู่ในนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ลองมาใส่ในเพลงพื้นบ้านดูเป็นเพลงเกี่ยว
อ่า
โอ้ย
ข้าว
เดี๋ยวถามก่อนมีความสงสัยค่ะเมื่อกี้พี่พิธีกรประกาศชื่อว่า
ว่า
วิศิษฏ วิเสท
ค่ะ
ทำไมเราต้องเป็นชื่อวิศิษฏ วิเสทคะ
วิศิษฏ์ก็หมายถึงองค์พระวิศิษฏศิลปิน
ค่ะ
องค์กรมสมเด็จพระเทพรัตน์
ค่ะ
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 ส่วนวิเศษเนี่ยวอแหวนสระอิสระเอสอเสือทอทหาร
ค่ะ
แปลว่าคนที่อยู่ในครัวคนทำกับข้าว
อ๋อ
เพราะนั้นก็วิศิษฏ วิเสทก็หมายถึงเมนูพระราชทานของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์
อ๋อนั่นเองนั่นเอง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทีนี้ถ้าเกิดผู้หญิงเขาตอบไม่ได้ ว่าเมนูแต่ละเมนูเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยลงโทษเขา
ลงโทษมีบทลงโทษด้วยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวค่ะ ตอบได้ทุกคนค่ะ
จริงเปล่า
ถูกต้อง
เพราะว่าบ้านอยู่ริมคลองค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างๆวังสระปทุมเลยคุณทวดเคยอยู่ข้างห้องเครื่องค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห น้ำในคลองนั้นอยู่ได้ก็ยอดคนละ
แน่นอนค่ะ
เอา
ตอบได้ถามมาได้เลยค่ะ
ได้แน่นะ
ได้จ้า
พี่ทิพย์เป็นพยานนะครับ
คุณนั่นแหละถามให้ดี
เป็นพยานด้วยนะ
เออ
และถ้าตอบไม่ได้เนี่ยมีลงโทษนะ
ถามให้ดี
เอาจะโถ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 
เอาเลยดูน้องผม
เอิงเออเอิงเออจะเอิงเออละจะเอิงเอย
เฮ
เอาเฮ
เอาเฮ เฮ
เอิงเออเอิงเออละจะเอิงเออละจะเอิงเอยวอร์ม
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้
เสียง
เอาเฮ้เฮ้
อารีสีเรืออย่าแช่เถื่อนชักช้า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ถามเรื่องเมนูและพระราชทานเรื่องเมนูและพระราชทานไอ้พวกแกขานตอบข้า
เฮ เฮเฮ เฮ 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 เอาเฮเฮ
เมนูแกยาพอกหัวเด็ก ว่าเมนูแรกยาพอกหัวเด็กอย่ามัวเก๊กทำยืนกา
ยาพอกหัวเด็กจ้ะ เฮ้
ถ้าตอบไม่ได้นี่จะอายบรรดา แล้วถ้าตอบไม่ได้ คงอายบรรดาพ่อแม่ที่มาชมเอ่ย
โอ้เอ้ยชมเอ้ยถ้าตอบไม่ได้จะอายบรรดาถ้าตอบไม่ได้จะอายบรรดา
พ่อแม่ที่มา
ชมเอ้ยโอ้เอ้ยชมเอ้ยเอาบรรดา
บรรดา
พ่อแม่ที่มาชมเอ้ย
เอิงเออเอิงเออเอิงเออละเอิงเอย
หุยเอาหุยหุย
เมนูยาพอกหัวเด็กเป็นเรื่องเล็กๆและไม่ต้องซีเรียส
หุยเอาหุยหุย
เดี๋ยว
จะเฮ้ยทำไม
แกจะไปไล่ควายที่ไหนกันเหรอ
เอาอยู่ดีๆก็ยอมรับเฉย
อ๋อพวกแกเป็นเด็กเลี้ยงควายเหรอ
เอาแล้วเลี้ยงแกมา
ไม่ต้องมาเลี้ยงฉันจ้ะ นี่แกไม่เอานกเอียงออกซะหน่อยแล้วเกาะกันเต็มหัวเลยน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้นกเอี้ยงเกาะกระต่ายด้วย
แหมกระต่ายอะไรหน้ายาวๆเมนูยาพอกหัวเด็กเป็นเรื่องเล็กๆและไม่ต้องซีเรียส
เฮ เอาเฮ
ผักโขมต้มเสร็จปั๊บแล้วเอาไปสับนี่ให้ละเอียด
เฮ เอาเฮ
คลุกเนยนมผสมพริกไทยเกลือใส่ไปทำไมระเมียด
เฮ เอาเฮตอบได้ปะ
ขนมปังขาวเอาขอบไปคลิป
เฮ้เฮ้
ครับ
เขาบอกว่าขีบอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรนะ
แกฟังสิ
ยังไงเล่า
ขนมปังขาวเอาขอบไปคลิป
อ๋อ
เขาขีบขอบขนมปัง
มันอยู่ในสูตรเอกันนี่บอกบ้านอยู่ข้างวัง
เอาขอบออก
เขาไม่กินขอบหรอกเขาบอกใครกินขอบนี่โง่นะ
อ๋อ
เอาเลยเอาไปให้ปลาสวายกิน
ไปแย่งปลาสวายกินทำไมล่ะ
ขอโทษเจ๊ตุ่ม
ขนมปังขาวแล้วเอาขอบไปขีบแล้วขนมปังขาวแล้วเอาขอบไปขีบอบ140เซลเซียส
เฮ เอาเฮเฮ
เอาผักขมละที่เตรียมไว้เอาผักขมละที่เตรียมไว้เอามาระบายมาทุกกระเบียด
เฮ เอาเฮเฮ
ว่าโรยชีสหน่อยละอร่อยละเลียดโรยชีสหน่อยละอร่อยละเลียดฉันบอกละเอียดเลยเอ่ย
โอ้เอ้ยเลยเอ้ย
โรยชีสหน่อยละอร่อยละเลียดโรยชีสหน่อยละอร่อยละเลียดฉันบอกละเอียดเลยเอ่ยโอ้เอ้ยเลยเอ่ยเอาละเลียด
ละเลียด
ฉันบอกละเอียดเลยเอ่ย
เอิงเออเอิงเออเอิงเออละเอิงเอิงเอ้ย
อยากคุยด้วยค่ะ
เอาเฮเฮ
เฮ้ you เอา sing song farmer เฮ้เฮ้ ฝรั่งเขายืนมองบอกเขาไง
บอกว่าอะไรนะ
Sing song farmer
Sing song farmer
Sing song ก็เพลง farmer ก็เพลงเกี่ยวข้าวไง
อ๋อ
เอางี้เลยเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้เขายืนปรบมืออยู่เนี่ยเผื่อเขาไม่เข้าใจ เอิงเออเอิงเออเชิงเอิงเอิงเอ้ย
เฮ เอาเฮเฮ
เมนูแรกแค่ถามทดลองเมนูที่สองแกต้องเข่าสู
เอาเฮ
รู้จักอะไร ไม่ได้เป็นแค่เกือบเกือบเป็น
ยูริกเยอะ
รู้จัก ยูริกเหรอรู้จักไหมและให้ตอบมา
เออฮะ
รู้จักไหมให้ตอบมามัตสยาเกษียณสมุทร
ฮะ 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 อ๋อ
นี่ก็เมนูพระราชทานนี่ก็เมนูพระราชทานอย่านิ่งอยู่นานละไม่ยอดมนุษย์
จ้า เออ
เฮ เอาเฮเฮ
ฮะ เปรียบเปยเขาเป็นคนเก่งไง
คุณ จริงๆเดี๋ยวอยาก
ทำผมทรงเจ้าแม่อุลตร้า
รู้จักแม่อุลตร้าแมน stand up แม่อุลตร้าแมน stand up รู้จักไหมครับแม่ฟันคุด
โอ้โห
เอาเฮเฮ
รู้ดีไปยันฟันฉันเลยเหรอ
เอากระผมคนเก่ง
เออ
ถ้าหาตอบไม่ละจะเอาหัวมุดถ้าหาออกไม่จะเอาหัวมุดผู้พี่จะหยุดถามเอ
มุดไม่ได้ โห่
ย
งเอ้ยตามเอ้ย
ถ้าหาตอบไม่จะเอาหัวมุดถ้าหาตอบไม่จะเอาหัวมุดพวกพี่จะหยุด
เออจะเอามุดใส่
ถามเอ่ยหงเอ่ย
ถามเอ้ยเอาหัวมุดเอาหัวมุดพวกพี่จะหยุดถามเอ้ย
เออเออ
แม่สวัสดีครับ
เออชะเออชะ
เดี๋ยวเราระดับเราซุปเปอร์สตาร์เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
เออเออเออชะเออเออชะเออเอย
และใครจะกว่า
เฮ เอาเฮเฮ
มัสยาเกษียณสมุทรว่ามัสยาเกษียณสมุทร
จ้า โอเคว่าไง สบายดีหรือ
อะไรอ่ะ
ต้องเปิดตัวใหม่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาใหม่เอาใหม่นะ มัสยาเกษียณสมุทรมัสยาเกษียณสมุทร
นี่ถามตรงจุดนะให้แกรีบจด
เฮ เอาเฮ
รีบจดนะเดี๋ยวฉันลืม
ปลาช่อนคือมัสยาปลาช่อนล่ะคือมัสยา
ส่วนปาราแล้วก็คือนมสด นมสด
นมสดนมสด
อ๋อมันเป็นภาษาอังกฤษมัน
ฝรั่งอยู่เยอะต้องออก accent นมสด
นมสด
ส่วนทาราก็คือนมสด
โอเค โอเค
ปลาช่อนคือมัสยาปลาช่อนล่ะคือมัสยา
ส่วนทารานะก็คือนมสด
เฮ เอาเฮเฮ
ล้างปลาด้วยเกลือล้างปลาด้วยเกลือ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่เก่งมันต้องร้องอย่างนี้ล้างมัสยาช่อนด้วยเกลือมัสยาช่อนล้างด้วยเกลือ
โอ้ย อย่าให้เขาแปลหลายชั้นเลยครับเอาชั้นเดียวพอแล้วครับ
ล้าง
ใครเขาเรียกมัสยาช่อน
ก็มัสก็เดี๋ยวไม่ครบคำคุณคุณอุตส่าห์แต่งมาดี
เฮ้
มัสยาช่อนล้างด้วยเกลือมัสยาช่อนล้างด้วยเกลือต่อจนเมื่อหมด
อ่ะ
เฮ เอาเฮเฮ
ว่าหั่นชิ้นให้สวยหั่นชิ้นให้สวย
แล้วคลุกกันด้วย นมสด
เฮ เอาเฮเฮ
เอาเนยทาเนื้อปลาที่บ้างว่าเอาเนยทาเนื้อปลาที่บ้าง
ใส่นมเยอะ
คลุกขนมปังเกล็ดบด
นึกว่าใส่นมสด
ใส่ถาดจับวางเอาหนังขึ้นบนใส่ถาดจับว
ยังไม่ให้ยังไม่ให้
เอาหนังขึ้นบน
ให้ชี้พชนสโบสบด
ไม่ได้
โอ้ฟังแล้วนี่มันน่าอร่อยโอ้ฟังแล้วน่าอร่อยสคาคอยสคอยสบอ
พชบด เอาเฮ
ใส่ถาดจับวางเอาหนังขึ้นบนใส่ถาดจับวางแล้วเอาหนังขึ้นบนโรยชีสป่น
ไม่เปิด
เฮเอาเฮเฮ
อ่ะโรยชีสป่นฉันไม่พูดปด
เฮเอาเฮเฮ
ใช้ความร้อนที่200ความร้อนที่200
ความสุขให้คอยเอานิ้วกด
เฮ
ให้ดู
เสิร์ฟแซมแนมผักสดว่าเสิร์ฟแซมแนมผักสด
อร่อยจนหมดจานเอ่ย
โฮงเอ้ยจานเอ้ย
ว่าเสิร์ฟแซมแนมผักสดว่าเสิร์ฟแซมแนมผักสดอร่อยให้หมด
จานเอ้ยโฮงเอ้ยจานเอ้ย
ว่าผักสดเอาผักสด
อร่อยจนหมด
จานเอ้ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ใครได้ใครได้ใครได้เอ้าเชิญพี่
เอิงเออเอิงเออชะเอิงเออเอิงเอย ความรู้แกมีมากมายถามอะไรก็ตอบได้ทั้งหมด
ได้หมดเลย
เอาเฮเฮ
ฉันติดตามถามต่อเรื่องกุ้งบ่อมรกต
กุ้งบ่อมรกต
ถามทวนทีวิธีทำที่แกเคยจำเคยโจทย์
เฮเอาเฮเฮ
ถ้าตอบไม่ได้ต้องโดนตีตอบไม่ได้ต้องโดนตีนี่คือวิธีทำโทษ
เฮเอาเฮเฮ
เอาเรื่องกุ้งบ่อมรกตเรื่องกุ้งบ่อมรกตอย่าหัวหดนางเอ๋ย
โฮงเอ้ยนางเอ้ยเรื่องกุ้งบ่อมรกตเอาเรื่องกุ้งบ่อมรกตอย่าหัวหดนางเอ้ยโฮงเอ้ยนางเอ้ยมรกตมรกตอย่าหัวหดนางเอ้ย
เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอย
เฮเอาเฮเฮ
วางแผ่นแกรนิตบนเตาถ่านให้ร้อนฉานควันกระฉูด
เฮเอาเฮเฮ
ทาเนยบนแกรนิตโรยเกลือสักนิดจะซีดสุด
เฮเอาเฮเฮ
เอาสาหร่ายวางบนเกลือแผ่เหมือนเสือกระจูด
เฮเอาเฮ
เรียนมาโรงเรียนเดียวกับตัวนุ่นเลย
ลง
ฮะ อ่ะ
เอากุ้งเผาจีจนสุก ขอยอมหนึ่งค่ะขอยอมหนึ่ง เอากุ้งเผาจีจนสุกระวังไฟลุกจนผิดสูตร
เฮเอาเฮเฮ
ผ่าตามยาวเอาห นยหยอด
สูตรเขาดี
หอมสุดยอด very good เฮ้ เอาเฮ้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตามสูตรท่านเอ่ยโฮงเอ่ยท่านเอ่ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตามสูตรท่านเอ่ยโฮงเอ่ยท่านเอ่ยซีฟู้ดซีฟู้ดตามสูตรท่านเอ่ย
เจ้า ละเจ้าเอ้ย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
อาชาช่างตอบคำถามแม่พวกระบำจำบะ
เอาเฮ้
ฉันเป็นแม่เพลงกันจ้าทวดเป็นแม่ครัวจะไม่มีใครเป็นระบำจำบะทั้งนั้นอ่ะ
เอาไม่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แหมพูดไม่ดีนี่ดูแลเด็กด้วยนะ
แต่งตัวเหมือน
อะไร
ระบำจำบะ
ไม่ใช่หรอกจำบะมันต้องนุ่งน้อยห่มน้อยกว่านี้
แล้วเป็นอะไรเอาไม่ใช่จำบะเป็นอะไร
นี่ดูแต่ละคนเขาเรียกว่าหุ่นเชฟบะค่ะ
โอ้อย่างนี้เขาเชฟไหวอยู่รุ่นเนี้ย
ไม่น่าไหว
น่ายืมฟันมาถากหญ้าเนาะ
บอกเป็นเชฟบะตัวเท่ารถเชฟโรเลตเลย
โอ้โห
เคยโดนรถเหยียบหน้าไหม
อาเชบะอาเชบะ เอิงเอิงเออชาเอิงเออละชาเอิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
อาชาช่างตอบคำถามแม่พวกระบำเชฟจำบะ
เอาเฮ
เดี๋ยวมันไม่ได้ดีเลยขอบคุณนะที่เติมให้
ก็เพิ่มให้ไงก็ชอบเป็นเชฟ
ไม่เอาเอาแค่เชฟพอไม่ใช่ระบำ
ชาช่างตอบคำถามแม่พวกระบำ แม่ระบำเชฟบะ
เอาเฮเฮ
เอาลองดูเมนูท้ายมีชื่อว่าไก่นาบกระทะ
ไข่หน้ากระทะยังไงนะ
ไก่
แกถามเมนูไทยบอกว่าแกถามเมนูไทย คุณยายใกล้มรณะ
เดี๋ยว อันนี้ลูกคนสุดท้องของยายทวดนะ
ฮะ
คนสุดท้องยายทวด
ลูกยายทวด
เออ
โอ้แม่มึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
เออยายทวดไม่อยู่แล้วอยู่แต่ลูกคนสุดท้องเขา
คนข้างๆก็สวยดีคนข้างๆก็สวยดีโสพียังตูดกระทะ
อ้าว
อย่า
นะแม่เพลงรุ่นนี้ไม่ถนัดร้องนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไฟแลบเดี๋ยวก่อน
ลองดูเมนูท้ายมีชื่อว่าไก่นาบกระทะ
เฮ เอาเฮเฮ
ตอบได้ก็หรือไม่ได้จงตอบพี่ชายมาให้ฉันชะ
เฮ เอาเฮเฮ
จงตอบพี่ชายมาให้ชานชะถ้าตอบได้ยอมคาแล้ววะ
ฮะอะไรนะ คารวะไง
เป็นคนจีน
อ๋อเขาเป็นคนจีนค่ะ
เหมือน
ยังไง
ขอบปากเหมือนติ้วคู่เลยอ่ะนี่อย่างนี้แน่นี่เขาอยู่ในศาลเจ้าอ่ะ
โอ้ เอาติ้วมาไหว้โป๊ยก่ายแล้วลูก
อ้าว ไอ้แกนี่หลายรอบแล้วนะ
เอ๊ะไม่จบแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้กลับเดี๋ยวก่อน
ถ้าตอบได้ยอมค่า ให้เลยนะนางเอ๋ย
โอ้เอ้ยนางเอ้ยจะตอบได้
ยอมคารวะ
เตรียมตัวเลย
ตอบได้ยอมคารวะให้เลยนะนาง
เอ๋ยโฮงเอ้ยนางเอ๋ย
เอาคารวะ
เออ
คารวะ
เดี๋ยวเกียบเดี๋ยวเกียบ
นางเอ๋ย
เอิงเอิงเอิงชะเอิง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 เอย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ถามอยู่ได้ไอ้ฝูงงัว
อยากเป็นพ่อครัวกันเลยจ้า
เอา
เอาเฮเฮ
ฝูงงัวยังไงแล้ว
โขลก โขลกลากกระเทียมเนี่ยไม่ใช่ลากกระเทียมเอาไหม
เดี๋ยวก็ไม่เอาลากสิเอาเม็ดมา
รีบ หนูรีบหนูคว้าอะไรหนูเอาได้ก่อนเลย
เอา
โขลกลากผักชีกระเทียมพริกไทย
จะทำไก่นาบกระทะ
อ๋อ
เฮ เอาเฮเฮ
แบ่งสองเกลอแบ่งสามเกลอออกเป็นสองก้อน
สามที่สาม เอามาคั่วก่อนแล้วให้กินมันคละ
เฮ เอาเฮเฮ
อีกก้อนใช้หมักไก่
ซีอิ๊วก็ใส่ลงไปสิจ๊ะ
เฮ เอาเฮเฮ
น้ำมันพืชน้ำมันหอย
น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหอยเติมไปสักหน่อยหนึ่งนะ
เฮ เอาเฮเฮ
แล่ไก่ให้บางบาง
ก็เอาไปวางนาบกระทะ
เฮ เอาเฮเฮ
ยกใส่จานโรยสามเกลือกรอบใส่จาน
สองเจ้าเลยสามโกกอบชิมตามชอบเลยนะจ๊ะ
สามเกลือ
เฮ เอาเฮเฮ
พ่อสีไข่ว่าไงละจ๊ะพ่อหน้าสีไข่ว่าไงล่ะคะ
แต่คารวะนางเอ๋ย
โอ้
มาแล้ว
ย หน้าสีไข่ยังไงล่ะคะหน้าสีไข่ยังไงล่ะคะ
ไข่อะไรเล่า
กลั่นเอ่ย
โอ้เอ๋ยนางเอ๋ยมาคารวะ
เอาคารวะ
มาคารวะ
คารวะกันเอ
เดี๋ยวฉัน่ว่านี่น่าจะหลายอย่างอยู่เนี่ยมองไปหลายๆคนอันนี้ไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
ย อ่า
เออ อันนี้ไข่นกกระทามันจะลายๆหน่อย
หน้าลายด้วย
อันนี้ไข่
ไข่เฮีย
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่
ไข่อ๋อขนมไข่เฮีย
ไข่
เขาเปลี่ยนเป็นไข่หงส์แล้ว
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็น
เป็นเมนูพระราชทานเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ไข่อันนี้เป็นที่ไข่ออกมาอันนี้ฮะทำมือ
อะไรล่ะ
ตูดไก่อะ
เอาเถอะพอแล้วแม่ไข่คน
ฮะ
แกรู้ได้ไง
ไข่คนไงไม่เคยกินไง
อ๋อเมนูไข่
ออมเล็ตอะออมเล็ต
ไม่ได้เหลืองขนาดนั้น
scrambled egg อะ
อมเล็ตฮะ
โอ้โห
เออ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 เอย
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
แล้วที่พูดมาก็น่ากิน
เอ้าฉันได้ยินแล้วก็นึกอยาก
เฮ้
อยากทุกอย่างเลย
เฮ้นึกอยากจนน้ำล หยด
โอ้ยนึกลากตรงน้ำลายเหยาะเฮ้ยในกระเพาะแล้วมันโคคราก
โอ้หิวเขาหิวค่ะเขาหิว
อย่ายุ่งยากมาทำเป็นยืน
มัวคืนเดี๋ยวโคคราก
เฮเอาเฮ งั้นไปทำกินก่อนแล้วกันงั้นไปทำกินก่อนแล้วกัน
เรื่องนี้สำคัญท้องโคคราก
เดี๋ยว
เอาเฮ
แกโคคาก โคคากมาสามบรรทัดแล้วแวะเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะ
มันหิว
อ๋อหิวเหรอ
หิวไง
ท้องร้องครับท้องร้องหิว
ท้องร้อง
อ๋อนึกว่าไม่สบายเห็นหน้าเขียวๆเนี่ย
เรื่องคารวะละไว้สักพักเรื่องคารวะละไว้สักพัก
ขอฝากไว้ก่อน
โคคาก
โอ้
ก่อนเลยคารวะละไว้สักพักเรื่องคารวะ
ละไว้สักพัก ขอฝากไว้ก่อน
เอ้ยโอ้เอ้ยก่อนเอ้ยสักพัก
เอาสักพักขอ
แล้วแกเอายังไง
ก่อน
ก็แกบอกนี่ค่ะฉันก็ตอบได้กันหมดเลยนะ
ใจเย็น
ฉันก็ตอบได้หมดเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหนี่ก็ตอบได้หมด
มี คนมาห้ามทับแล้ว
มีคนมาห้ามแล้ว
เดี๋ยว
ระเหย หอมลอยมา กลิ่นโภชนา พระราชทาน
หอมลอยมา กลิ่นโภชนา พระราชทาน
ยินเสียงชวนแม่ไม่ได้ชิม ก็เอิบอิ่ม เบิกบานหวานละมุน อุ่น ละไม หวานละมุน อุ่น ละไม อิ่มสวงใน ไป นานได้ยินสูตรมาพูดเชิญชวนเห็นรอยพระสวน สุขสาร พระมหากรุณาพระกรณี แสนเปรมปรี ดวงมานราชได้ยิน เหมือนอย่างได้ยน ราชได้ยิน เหมือนอย่างได้ยน อาหาร มาเลี้ยงดวงมานพวงเอ๋ยแก้วการ พวงเอ๋ยแก้วการทรงเกษมสำ
ราญเถิด เอ่ย พวงเอ่ยแก้วการสุขเกษมสำราญเถิด พวงเอ่ยพวงเอ่ยแก้วการ เกษมสำราญเถิดเอ่ย
นะคะวันนี้ก็ในนามสมาคมเพลงพื้นบ้านกลางประเทศไทยนะคะ
ครับผม
โดยท่านอุปนายกสมาคมนะคะแม่บัวนะคะหรือว่าท่านรองศาสตราจารย์บุญพันธ์สุวรรณยศค่ะก็นำทีมพวกเรามาต้องขอขอบคุณนะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่ให้โอกาสพวกเราชาวสมาคมเพลงมาอันนี้เป็นเพียง
เป็นส่วนหนึ่งของศิลปินพื้นบ้านนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งของสมาคมเพลงพื้นบ้านด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวจะได้รับชมอีกหลายสมาคมศิลปินพื้นบ้านด้วยกันมาทั้ง อีสานทั้งอีสานใต้ทั้ง โนราภาคใต้ด้วยใช่ไหมครับ ใจคอไม้จะดังตัวเดียวเลยเหรอ
นะคะก็นี่ต้องบอกว่าฝากท่านประชาสัมพันธ์นะคะวันที่ 12 สิงหาที่จะถึงนี้อีกหนึ่งงานของเราด้วยนะคะ
ครับผม
ชาวสมาคมของเรามีงานใหญ่ค่ะรอที่ศูนย์วัฒนธรรมเตรียมตัวได้เลยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณการแสดงชุดวิศิษฏ์วิเสทโดยสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทยนะคะกับ